กระทรวงศึกษาธิการยกตลาดคลองผดุงสร้างสุขสัญจรไปสู่ภูมิภาคที่โคราชนะคะใช่ก็มีประชาชนเนี่ยแห่ไปซื้อชุดนักเรียนราคาถูกกันเยอะมากทีเดียวค่ะ
โอ้ที่โคราชนะ ครับที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้เป็นประธานเปิดตลาดคลองผดุงสร้างสุขสัญจรจังหวัดนครราชสีมานะครับที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 พฤษภาคม 2559 นะครับเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษามีเวทีแสดงศักยภาพให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยมีพื้นที่การค้าขายสินค้าจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคให้ผู้ปกครองนะครับได้เลือกซื้อสินค้าราคาถูกนะครับโดยเฉพาะในช่วง Back to School นะครับซึ่งประชาชนใช้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีโดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยให้ความสนใจนะครับมาเลือกซื้อสินค้าโดยเฉพาะชุดนักเรียนราคาถูกเป็นจำนวนมาก
นี่ไงนะคะซื้อ1 แถม1ก็มีนะคะ
นี่ นะ
ทางด้านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็บอกว่าสำหรับตลาดคลองผดุงสร้างสุขสัญจรภูมิภาคกระทรวงศึกษาธิการจะนำร่องพร้อมกัน4ภูมิภาค5จังหวัดกิจกรรมภายในงานก็มีคาราวานชุดนักเรียนขององค์การค้าของสกสคที่นำชุดนักเรียนมาจำหน่ายในราคาพิเศษตัวละ60 บาท
โอ้ถูกนะ
ซื้อ1แถม1ด้วย
โอ้โห
ชุดลูกเสือนะคะเนตรนารียุวกาชาดมีกระเป๋ารองเท้าเครื่องเขียนวัสดุสำนักงานหนังสือเครื่องกีฬาอุปกรณ์การเรียนการสอนเยอะแยะทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนการแสดงของนักเรียนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลไม้แล้วก็สินค้าพื้นเมืองด้วยนะคะเด็กๆเนี่ยถ้าจะซื้อรองเท้าทั้งทีเนี่ยเขาจะดูนะดูว่าแถมอะไร
ครับ ตลาด
<laughs> นะคะแต่ผู้ปกครองจะดูเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพค่ะ
นะ ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนี่ต้นแบบคือจากข้างทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม ขยายมาส่วนภูมิภาคด้วย
ใช่จัดพร้อมกันเลยนะคะ
จัดพร้อมกันเลย